สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีธนู คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจนนะคะ ดูตามลัคนาได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ นะคะ ส่วนใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ธนูก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ภาพรวมของชาวราศีธนู ภาพรวมความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ชาวลัคนาราศีธนู นะคะ ภาพรวมความรักของคุณค่ะ flexibility ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่น serendipity ความบังเอิญ ความบังเอิญและความยืดหยุ่น นะ อาจจะได้พบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือเป็นเรื่องที่โป๊ะแตกเลยเนาะ ที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณจะผ่อนคลายลงเบาลง หรือเหมือนกับการได้รู้ความจริงบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณควรจะปล่อยวางมากขึ้นกับสถานการณ์นี้ ชะตากรรม ปลงค่ะนะสามใบนี้ออกมาเนี่ยอ่านได้แค่ประโยคเดียวเลยนะคะ ปลง ปล่อยวางนะคะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเนาะในชีวิตของคุณนะคะ ก็ให้มองเป็นเรื่องของสิ่งที่เคยทำมานั่นแหละเนาะอะไรที่เคยทำนะคะ บุญทำกรรมแต่ง ไม่มีที่ใดเหมือนบ้าน no place like home และกำพร้า คนที่ต้องการความรัก คนที่ต้องการความเอาอกเอาใจ ความดูแลเอาใจใส่ใต้สำรับ higher power ต้องเป็นพลังงานของคุณเท่านั้นค่ะ ชาวธนู ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะ ที่จะนำพาคนคนนี้กลับบ้านได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการความรักมากๆเลยจากคุณ แล้วเป็นพลังงานของคุณนะที่เข้าอกเข้าใจเขานะ ที่คุณคอยยืดหยุ่นนะคะ คอยปราณีประนอมมีความเมตตาให้อยู่เสมอ ภาพรวมความรักเหมือนเป็นความรักที่ ให้นะต้องมอบให้ความรักที่เมตตากรุณาต่อกันและกัน นะคะ เรามาดูต่อกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นเช่นไร หนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ของความรัก คนที่มีค่าคนที่ดีต่อใจนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยคือการมอบให้ให้ไปทั้งหมดทั้งใจเลย มีเท่าไหร่ให้หมดเลยนะหนึ่งเหรียญนะคะ Nine of Pentacles คนที่เข้ามาเติมเต็มใจกันละกันเนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว นะ9เหรียญ1เหรียญก็รวมกันเป็น10เหรียญรวมกันเป็นครอบครัว คุณคือคนรักที่สามารถเข้าไปเติมเต็มใจ นะคะ ของเขาได้ คนที่คุณกำลังนึกถึงเนี่ย คนที่คุณคบคุยอยู่ด้วยในตอนนี้นะคะ คุณเป็นเหมือนกับคนที่เข้าไปเติมเต็มชีวิตเขา ให้สมบูรณ์นะคะ10เหรียญจบแล้วไหม3ใบนี้นะคะ9เหรียญ1เหรียญและ10เหรียญ ใช่เลยค่ะ ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่ใครนะคะ not you not anyone นะไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ใครอีกเลย Strength ไพ่ของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงทางอารมณ์ ทางจิตวิญญาณ แล้วคุณก็ให้อภัยได้ มีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ใช่คนที่ ทะลุอ่ะ ไม่ใช่คนที่ ซ้ายสุดหรือขวาสุด เป็นอะไรที่อยู่กลางๆนะคะ นะ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบคุณ ทำให้คุณรู้สึก โกรธหรือเศร้านะ ไม่ว่าเนี่ยความบังเอิญที่เกิดขึ้นนะคะ คุณสามารถที่จะผ่อนปรนได้ ปล่อยวางได้ มองเป็นเรื่องของชะตากรรม คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตา พลังงานคุณสูงส่งมากเลยนะ Higher Power และนี่ค่ะ High Priestess ออกมาเห็นไหมคะ พลังงานของชาวธนูเนี่ยนะ คุณเป็นคนที่มีความสูงส่งทางจิตวิญญาณ หรือคนรักของคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ พลังงานสูงมากเลยนะ ไม่ว่าจะอะไรเนี่ยไปทำร้ายไม่ได้เลย คนรักที่คุณคุยอยู่ด้วยในตอนนี้นั่นแหละ คนเดียวนะคะเนี่ย คนเนี้ยคนเดียวเลยเนี่ย ที่เข้าอกเข้าใจคุณถึงแก่นถึงรากลึกในจิตใจ King of Pentacles เป็นที่รัก เป็นที่มั่นคง เป็นคนที่รักสุดที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจค่ะ ในตอนนี้คุณอยู่ไกลกัน The World คนทางไกล อยู่ไกลกันต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศมาหากันสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นคือสิ้นสุดความเจ็บปวด การที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ เป็นเหมือนกับ คุณเป็นลูกกุญแจที่มา ไขทุกๆปัญหาไขทุกๆคำถาม ทุกๆคำถามในใจของคนรักของคุณมีคุณนี่แหละเป็นคนเฉลย นะคะ ไม่ได้เฉลยในเรื่องของการบ้านหรือคำตอบอะไรนะ แต่เข้ามาทำให้รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรอะ อยู่มาจนวันนี้เพื่อเจอใคร เพื่อได้รับบทเรียนอะไร แล้วต้องเจอกับใคร แล้วจะได้ทำอย่างไร ประพฤติอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี่นะคะ เหมือนคนที่มาไขประตูกันและกันได้ อันล็อกเลย 10 ไม้เท้า การทำงานหนัก คนทางไกลนะคะ การทำงานหนัก ทำงานหนักมากๆ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน Six of Cups ความรู้สึกเหมือนกับเป็นคนที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน คุณกับเขานะคะ ไม่เกี่ยวเรื่องเวลาเลยนะ ว่าคุณจะรู้จักกันมานานเท่าไหร่นะคะ ไพ่ทั้งหมดที่เปิดมานะ 10 เหรียญ 10 ดาบ 10 ไม้เท้านะคะ ทุกอย่างนั้นไปสุดหมดเลย ทำงานหนักก็หนักสุด รักก็รักสุด เจ็บก็เจ็บสุด 1 เหรียญ มีหัวใจรักที่ภักดีเป็น Loyal Heart แค่หนึ่งเดียว คุณโสดมานาน คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิต คุณรู้ คุณแน่ชัด คุณมั่นใจว่าคุณมีแน่ๆ คนที่จะรักคุณแบบภักดี แล้วคุณเจอแล้วนะคะ ในตอนนี้เพียงแค่อยู่ไกลกันเท่านั้นเอง 1 เหรียญอยากบอกอะไรคะ 1 เหรียญอยากบอกอะไรชาวธนู Six of Wands ชัยชนะ คุณได้รับชัยชนะมงลงมีเกณฑ์ได้เดินทางค่ะ Six of Swords เขาจะเดินทางมาหาคุณ เมื่อถึงจุดที่คนคนนี้นะคะ เคลียร์งานได้สำเร็จนะ10ไม้เท้านี่นะคะ จนเขาได้รับความสำเร็จ การที่ได้รับการยอมรับนะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณ จะมีการเดินทางแน่นอน มาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ Seven of Swords กับ Six of Swords นะคะ คุณจะได้เจอกันแบบปุบปับค่ะ เขาจะไม่บอกคุณด้วยนะ ว่าเขาสำเร็จแล้วในเรื่องของการงาน ว่าเขาเคลียร์งานจบแล้ว เขาจะมาหาคุณเลย เขาจะมาเลยทันทีเลย ทันทีที่เคลียร์งานเสร็จงานที่หนักหน่วงเหนื่อยหนักของเขาเนี่ย ทันทีเลยค่ะ Nine of Pentacles อยากบอกอะไร ในตอนนี้พลังงานของชาวธนูอาจจะยังไม่ได้มีcommitment ที่ชัดเจนนะคะ อาจจะคุยกันรู้กันอยู่นะรู้กันอยู่ว่ารักกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยอะไรนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้เอิกกระเริกอะไรเก้าเหรียญอยากบอกอะไร Four of Pentacles เขาหวงแหนคุณ คุณรู้ไหมถึงในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่า commitment ไม่มีหรอกเขาว่ารักคุณ คุณก็รู้นะ แต่อาจจะเป็นตัวชาวธนูเองก็ได้นะคะ ตัวคุณเองที่รู้สึกอยากที่จะ ถ้าไกลกันก็ไม่ต้องไปโฟกัสหรือผูกมัดอะไรฉัน <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่คุณเป็นเช่นนี้เนี่ย ความ independent ของคุณความมั่นใจเนี่ยทำให้คนรักของคุณเขาหวงแหนคุณมากๆเลย The Lover ไพ่ของชาวมิถุน หวงคุณสุดๆเลย ทั้งหวงทั้งปรารถนาทั้งต้องการ แต่เขาอยู่ในช่วงของการรอคอย รอคอยการเดินทาง รอคอยในเรื่องของการเงิน รอคอยสิ่งที่ได้ลงทุนไป รอคอยผลผลิตการเก็บเกี่ยวได้รับกลับคืนมานะคะ10เหรียญอยากบอกอะไร เขามุ่งหวังที่จะอยากได้เป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากได้คุณเป็นภรรยาเขา King of Swords มั่นใจค่ะ คนคนนี้นะ เวลาทำงานนะ จริงจังมั่นใจมากๆเลย Death นะคะไพ่พ่อม่าย100%คนคนนี้เคยมีครอบครัวมาก่อนเป็นพ่อม่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งมากๆ ฉลาดนะ แล้วก็มีวาทศิลป์ดี พูดจาดีนะคะ รู้จักโน้มน้าวใจคนเก่ง Strength อยากบอกอะไร ความมั่นคง10ถ้วยมาหมดแล้วนะคะ10ไม้เท้า10ถ้วย10ดาบ10เหรียญ รักคุณหมดทั้งใจ ถ้าไม่มีคุณ ไม่มีคุณก็ไม่มีใครแล้ว ขาดคุณขาดใจ เขารักแค่คุณ ต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ Three of Cups ค่ะ อยากจะพาคุณไปดินเนอร์ อยากพาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนนะคะ The Temperance Temperance นี่เป็นไพ่ของชาวธนู มีเกณฑ์มากเลยว่าคุณจะได้พบเจอกันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะได้เจอกันแน่นอน มีการจะได้พบไปเจอกับเพื่อนฝูงเขา ครอบครัวเขา มีการเดินทางการโยกย้ายค่ะ มีการเดินทางแน่นอน ถึงจะยังไม่ได้โยกย้ายแต่ได้เดินทางแน่ๆ 100%ค่ะชาวธนู มา High Priestess อยากบอกอะไร ไพ่ The High Priestess ความรักทางจิตวิญญาณและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เตรียมตัวเลยนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาตั้งหน้าตั้งตา เอาจริงเอาจังมากนะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Devil มีความผูกพันธนาการเสน่หาคุณต้องการคุณ อยากได้อยากได้นะ เนี่ยคนรักของคุณอะเขาคลั่งไคล้เขาหลงไหลเขาหวงแหนคุณมากเลยนะคะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยนะคะ พลังงานของการยึดติดผูกติดหลงไหลเสน่หาน่ะนะ เขาเป็นคนที่มีรากฐานที่ดีด้วยนะคะ การงานการเงินมั่นคงมากเลย King of Pentacles อยากบอกอะไร ราชาเหรียญ8ไม้เท้า การสื่อสารโลกออนไลน์หรือนะคะ การเดินทางมาแบบจู่โจม คุณกับเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะ8ไม้เท้านะคะ The World เนาะพูดคุยกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วหลักๆเลยเนี่ยเปิดไพ่มาเนี่ยรับประกันได้เลยว่าคุณจะเจอเขาแบบที่คุณจะไม่ทันได้ตั้งตัวเขาจะจู่โจมคุณเข้าหาคุณเป็นวันที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่างานเขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาเคลียร์ทุกอย่างได้แล้วนะเขาจะมาแบบไม่บอกไม่กล่าวคุณอะรู้ตัวอีกทีนึงคืออาจจะอยู่ที่สนามบินแล้วอะนะคะ The Wheel of Fortune แล้วนี่เป็นเรื่องของโชคชะตา คุณกับเขาเจอกันจากโชคชะตาค่ะ โชคชะตานำพาให้ได้มาพบมาเจอกันไกลแค่ไหนไม่เกี่ยวเลย เวลาก็ไม่สำคัญเหมือนกันระยะเวลายิ่งไม่จำเป็นเลย นะคะ ไม่มีอะไรกั้นขวางความรักของคุณและเขาได้ โชคชะตานำพาให้ได้พบเจอค่ะ The World อยากบอกอะไร The World Justice ไพ่ของชาวตุลในตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารนั่นเนี่ยนะ Justice นะคะมาอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคและปัญหา มีในเรื่องของเอกสารสัญญา ภาระ พันธะอะไรต่างๆ การเซ็นสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เขายังไม่สามารถเดินทางได้เนี่ย Chariot ไพ่ของชาวกรกฎนะนี่แหละค่ะเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคและปัญหาในตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องเอกสารที่ยังทำให้เดินทางมาไม่ได้นะ10ดาบอยากบอกอะไร10ดาบ สิ้นสุดความเจ็บปวด Queen of Wands ในตอนนี้นะคะ หากเป็นพลังงาน feminine เนาะพลังงานผู้หญิงนะคะ จิตวิญญาณที่เป็นหญิงเนาะให้คุณโฟกัสอยู่กับเรื่องงานก่อนนะคะนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจะดีขึ้น The Sun เนี่ยเห็นไหม คุณไปโฟกัสกับงานเลยตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณแล้วนะคะ โฟกัสในเรื่องงาน The Emperor ไพ่ของชาวเมษ รับรองเลย คุณกับเขาเนี่ยยังไงก็ได้ลงเอยกัน และได้ลงเอยที่ดีงามมากๆด้วย เขารักคุณ เขาชอบที่คุณเป็น working woman เขาชอบที่คุณทำงานเก่งนะคะ คุณฉลาด คุณหน้าตาดี อีกทั้งมีสติปัญญา มีไหวพริบ The Sun คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา คือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยพบเจอ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักใครแล้วเนี่ยรักจริงนะมุ่งมั่นตั้งใจ The Emperor นะคะ ถึงเขาจะไม่ใช่คนที่ง้อคนเก่ง เขาไม่ใช่คนที่ฉอเลาะนะ ไม่ใช่เลยแหละนะคะ เพราะพลังงาน King of Swords กับ Emperor เนี่ย เป็นพลังงานของคนที่ไม่ง้อใครถ้าไม่รักนะ ไม่รักก็ไม่สนใจเหมือนกัน ถึงจะรักแต่ว่าถ้างี่เง่าเขาก็ไม่สนใจเหมือนกัน เป็นทรงนี้นะเป็นอาการนี้เลยนะคะ เสียเธอไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ จนถึงจุดที่ เขาจะต้องรู้สึกไม่อยากสูญเสียไปจริง ๆ แต่รับประกันเลยเนี่ย คนนี้เขายอมคุณ เขายอมคุณ เพราะไพ่ Strength มีอยู่นะคะ ไพ่ Strength ชาวสิงห์เนี่ยยอมเนี่ยเขาไม่ยอมใครแต่เขายอมคุณนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา Ten of Wands อยากบอกอะไร10ไม้เท้า งานที่หนักเหนื่อย8เหรียญแต่ก็สู้เพื่อคุณ คุณเป็นแรงบันดาลใจ คุณเป็น motivation เห็นไหมคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อจะมาสารภาพรักกับคุณ อยากขอความรักจากคุณ The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภ ชัดเจนมั่นคงค่ะชาวธนู คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขารักคุณเขามีแค่คุณหนึ่งเดียวเลยคือคุณ ต้องการที่จะชัดเจนเข้าตามตอกออกตามประตูไพ่ The Hierophant นะคะไพ่พระสังฆราช ต้องการพบคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาทางญาติผู้ใหญ่เลยนะคะทำอะไรแบบถูกขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วคนคนนี้นะคะ เวลาเขารักใครเขารักแบบอุทิศตนด้วยนะ ไม่นอกลู่ไม่นอกทางค่ะ เป็นคนหัวโบราณสักหน่อยหนึ่งชอบกินอะไรเดิมๆทำอะไรเดิมๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่เนาะแต่พลังงานเขาจะเป็นเหมือนกับคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆเลยในตัวน่ะนะ Six of Cups อยากบอกอะไร 6 ถ้วยการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักในอดีต หรือคนที่มีอายุห่างกันมากๆ หรือแตกต่างกันมากๆ ทั้งสัญชาติศาสนาการพูดจาหรือทัศนคตินะคะ แต่มีความเข้าอกเข้าใจกันดีมากๆเลย เหมือนกับคนที่เคยเจอกันมาเนิ่นนานแล้ว เช่นนั้น Six of Cups อยากบอกอะไรค่ะ การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นวันที่คุณรู้สึกสับสนมาก จะเป็นวันที่คุณรู้สึกเขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เขาจะทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าสามดาบ เขาจะรักคุณจริงไหม คุณจะสงสัยมากมายจนสุดท้ายเนี่ยดูสิคะ judgment คุณจะหาทางออกได้นะ เหมือนกับคนที่ผ่านเรื่องราวที่สับสนวุ่นวายนะคะ Five of Wands นี่คือนิวรณ์ทั้ง 5 นะ Three of Swords คือความเจ็บปวดเสียใจในความรักและ Judgment คือการตื่นรู้เลย คุณทั้งคู่เผชิญอะไรกันมามากมายจนคุณบรรลุน่ะบรรลุอริยสัจสี่นะคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคน่ะนะเกิดทุกข์ขึ้นมาหาสาเหตุแห่งทุกข์หาสาเหตุของการดับทุกข์อ่ะ อย่างนั้นเลยค่ะ จน judgment นี่ตื่นรู้นะคะ Page of Wands ความกระตือรือร้น คนรักของคุณในตอนนี้นะ บอกเลยนะคะ มีแค่คุณ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อให้เขาจะไม่แสดงออกว่าเขาจะทำอะไรต่อไป เพราะเขามีแผนอยู่ในใจแล้วมีแผนไว้ เนี่ยค่ะ Seven of Swords คือการเร้นลับ การปิดบัง การแอบซ่อน แต่ออกมาขยายกับ Six of Swords นะคะ การเดินทางนั่นแปลว่าคุณจะได้เจอเขาแบบฉับพลันเซอร์ไพรส์อะเจอกันแบบเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เป็นเช่นนี้นะ ชาวธนูนะคะ ยินดีกับคุณด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณไพ่ Love Message Oracle Card อยากแนะนำอะไร ชาวลัคนาราศีธนูค่ะสำหรับภาพรวมความรักของคุณในนี้นะคะ ในระยะนี้ distance ระยะทาง การแยกทางที่คุณทั้งคู่กำลังเผชิญนั้นจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น เพื่อช่วยให้ความสัมพันธ์นี้เจริญเติบโตนะคะ ยิ่งไกลยิ่งรู้ว่ารัก ยิ่งไกลยิ่งรู้ว่าต่อให้อยู่ใกล้กับคนที่พยายามจะทำดีกับคุณ คุณก็ไม่ได้รัก เพราะว่าอะไร ไม่มีอะไรรัก ไม่ต้องการระยะเวลา ไม่ต้องการระยะทางด้วยนะคะ คุณรักได้แค่เขาเนี่ย ไกลแค่ไหนแต่ใจพวกคุณเชื่อมถึงกัน เชื่อมโยงถึงกันนะคะ Keep the door open เปิดประตูเอาไว้ อย่ามุ่งความสนใจไปประตูที่ปิดอยู่จนมองไม่เห็นประตูอีกบานที่เปิดอยู่ คุณคือหนึ่งเดียวกัน They are the one คุณได้พบกับคู่รักที่คุณตามหาแล้วค่ะ Take your power back นำพลังของคุณกลับคืนมา คุณกำลังมอบอำนาจให้ผู้อื่นควบคุมความรู้สึกของคุณ ความสุขของคุณควรขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้น หากมีความคิดถึงโหยหาปรารถนาก็ขอให้คุณนะคะ ดึงพลังงานกลับมาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ แล้วให้รู้ว่าคุณเป็นที่รักนะ Beware of codependency ระวังการพึ่งพากัน พฤติกรรมการเสพติดความรักมากเกินไปอาจกำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณ ชาวธนูต้อง balance ให้ดีนะคะ บางทีนะอย่าหลงเกินไปเนาะ อย่าไหลไปนะคะ ขอให้อยู่ในจุดที่พอดีพอดีนะคะ พอดีพองาม ใต้สำรับ past life ค่ะ คุณเคยรู้จักกับบุคคลนี้มาก่อน เขาเป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติเนี่ยแหละเห็นไหมคะ เป็นพลังงานของคนรักที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน แต่เนิ่นนานทางจิตวิญญาณนะ ต่อให้คุณจะรู้จักกันแค่ไม่กี่อาทิตย์ ไม่กี่สัปดาห์ ไม่กี่เดือนนะคะ แต่ในใจของคุณอะทำไมรู้สึกผูกพันกันแบบนี้ เอาออกจากหัวไม่ได้เลย รู้สึกรักเขา รู้สึกปรารถนาเขา รู้สึกคุ้นเคยกับเขา ได้ยินเสียงเขา ได้มองแววตาเขา คุณรู้สึกว่านี่แหละ คนนี้แหละ แววตาคู่นี้แหละที่เคยมองมาแสนนาน เสียงเสียงนี้แหละที่เคยฟังคำบอกรักมาเนิ่นนาน แล้วนี่แหละค่ะ การกลับมาพบเจอกันของคู่รักในอดีตชาติ แล้วคุณเจอกันแล้ว คุณพบกันแล้ว คุณได้รู้จักกันแล้ว อาจจะยังไม่ได้พบเจอหน้าแบบตัวเป็นๆ แต่คุณกำลังจะเจอแล้วในระยะใกล้นี้เลยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ขอให้ชาวธนูนะคะ สมหวังกับคนที่รอคอยนะคะ โอเคค่ะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เนาะ สามารถเช็คได้นะคะว่าระยะเวลาเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ถึงจะได้เจอกัน หากคุณมีสถานการณ์ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เหมือนกัน ถึงสถานการณ์ที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ 100% แต่ก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งของไพ่ใบใดใบหนึ่งนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าสถานการณ์ต่อไปของคุณและคู่รักจะเป็นเช่นไร ก็สามารถที่จะเช็คดวงส่วนตัวได้ แบบนั้นก็จะ confirm ได้ 100% เลยว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่ความรักของคุณจะสมหวังเนาะ ใครที่มีพลังงานที่ใช่นะคะ ฟังแล้วใช่เลยเป็นพลังงานของคุณนะคะ ก็ confirm ได้เนาะ คอมเมนต์นะคะ confirm ความหมายของไพ่ การอ่านไพ่ของลีอานะคะ ว่าใช่เลยแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์แค่สติกเกอร์ก็ได้นะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แชร์ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ